สวัสดีนักลงทุนครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การสรุปข่าวสารประจำช่วงเย็นวันที่ 30 เดือนกันยายนนี้นะครับสำหรับท่านใดที่กำลังมองหาบริการห้อง Signal ทองคำสกุลเงินนักลงทุนสามารถที่จะอ่านดูรายละเอียดเบื้องต้นแล้วก็แอดไลน์ ID มาได้เลยนะครับ VT Market กับโปรโมชั่นใหม่ของเขาร่วมเป็นพันธมิตรกับเราเริ่มต้นรับ rebate คืนสูงสุด 17 เหรียญต่อหลอตเลยทีเดียวใครที่สนใจเข้าไปดูรายละเอียดที่หน้าเว็บไซต์นะครับ Forex for You กับโปรโมชั่นใหม่ตอนนี้เข้ามาใหม่นะครับถึง 4 โปรโมชั่นเลยทีเดียวนะใครที่สนใจอะไรยังไงก็คงจะต้องรีบกันสักหน่อยแล้วนะครับนักลงทุนเพราะว่าโปรโมชั่นต่างๆเนี่ยก็ต้องบอกได้เลยว่ามีกำหนดเวลานะแล้วก็ XM ครับโปรโมชั่นประจำเดือนที่ดีที่สุดเลยจะหมดภายในวันนี้แล้วกับโบนัสเงินฝาก 100% สูงสุด 500 US ดอลลาร์ครับ สวัสดีนักลงทุนนะครับผมสถานการณ์ในช่วงเย็นวันนี้นะครับโดยรวมแล้วตลาดก็ยังตกอยู่ในสถานะแบบ risk on นะครับโดยในส่วนของสกุลเงินสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงอย่างออสเตรเลียแคนาดา GBP ยังคงปรับตัวแข็งค่าสู่บริเวณที่หน้าของตารางบางคนถามว่าคุณครับวันนี้มันมีข่าวอะไรหรือเปล่าทำไมสถานะตลาดเนี่ยพลิกจากเมื่อวานจริงๆวันนี้เราให้น้ำหนักไปในเรื่องของการปรับฐานตามหลักของเทคนิคดีกว่านะครับแล้วก็อย่างที่กระผมบอกไปครับถ้าหากว่าดัชนีดาวโจนส์ฟิวเจอร์สเนี่ยยังคงอยู่ในทิศทางแดนบวกมันจะเป็นการสะท้อนตลาดว่ายังอยู่ใน ไม่ใช่ครับขออภัยยังอยู่ในสถานะแบบ risk on อยู่นะครับก็เลยทำให้ตัวสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงเนี่ยยังคงแข็งค่าในขณะเดียวกันนะตัวสินทรัพย์ปลอดภัย JPY US Dollar แล้วก็ CHF ก็ยังอ่อนค่าอยู่บริเวณที่ท้ายของตารางคำถามต่อมาที่นักลงทุนควรจะถามก็คือว่าดอลลาร์อ่อนค่ามากหรือเปล่าคุณการที่ดอลลาร์ยังอยู่ใกล้ชิดติดกันกับยูโรเนี่ยเป็นการสะท้อนให้เห็นเลยว่าดอลลาร์แม้จะอยู่ที่ท้ายตารางแต่ก็ไม่ได้อ่อนค่าอย่างแท้จริงนะนักลงทุนเพราะว่าถ้าเกิดเรามาดูในตัวกราฟนี่ยิ่งชัดเจนเลยยังคงวิ่งวนเวียนอยู่แถวแถวแนวต้านนะครับ 94.3 ครับผมปรับตัวย่อลงไปบ้างและก็ย้อนกลับขึ้นมาบวกครับยิวอัตราผลตอบแทนพันธบัตร10 ปีก็เหมือนกันครับแม้ว่าในระหว่างวันอาจจะมีการย่อตัวลงมาบ้างแต่โดยภาพรวมก็ยังอยู่ในช่วงของการปรับฐานเหมือนกันยังคงยืนเหนือบริเวณ 1.5% ราคาทองคำเนี่ยแม้ว่าจะมีการปรับตัวแข็งค่าขึ้นมาตั้งแต่ตีหนึ่งในช่วงของคืนที่ผ่านมานะครับยาวมาจนถึงช่วงประมาณ 11 นาฬิกาและหลังจากนั้นก็ย่อตัวลงมาเลยครับลึกเลยนักลงทุน 1,726 แต่ถือว่ายังโชคดีที่ย้อนกลับขึ้นไปได้นั่นก็เป็นเพราะว่ายิวพันธบัตรรัฐบาลกับดัชนี Dollar Index นั้นยังอยู่ในช่วงของการปรับฐานตามหลักของเทคนิคก็เลยยังไม่ได้ส่งผลทำให้ราคาทองคำโดนกดดันมากเท่าไหร่แต่ถ้าถามว่าทองคำจะขึ้นต่อไปอีกยาวหรือไม่คำตอบก็คือคงจะยังไม่ใช่เหมือนกันครับเพราะดอลลาร์กับยิวพันธบัตรนั้นก็ยังไม่ได้ร่วงสถานะตลาดเนี่ยแค่อยู่ในสถานะ wait and see เพื่อที่จะรอฟังข่าวสำคัญในค่ำคืนนี้ข่าวอะไรเดี๋ยวเรามาคุยกันครับล่าสุดนะครับสำนักข่าว InfoQuest มีการรายงานเข้ามาครับทุกท่านว่าประธานาธิบดีโจไบเดนแสดงความมุ่งมั่นที่จะขออภัยครับแสดงความมุ่งมั่นที่จะกระชับความสัมพันธ์กับญี่ปุ่นภายใต้รัฐบาลใหม่ซึ่งคาดว่านายฟูมิโอะคิชิดะอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศจะก้าวขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไป หลังจากได้รับชัยชนะในการเลือกตั้งหัวหน้าพรรคเสรีประชาธิปไตยหรือว่า LDP เมื่อวานนี้นะครับเจ้าหน้าที่ระดับสูงของสหรัฐเปิดเผยว่าสหรัฐให้ความสำคัญกับการเป็นพันธมิตรกับญี่ปุ่นอย่างมากเลยซึ่งถือว่าเป็นรากฐานของสันติภาพความมั่นคงและก็ความรุ่งโรจน์ในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกรวมไปถึงทั่วโลกประธานาธิบดีโจไบเดนรอคอยที่จะได้ทำงานกับนายกรัฐมนตรีคนใหม่ของญี่ปุ่นเพื่อสร้างความร่วมมือที่แข็งแกร่งในภายภาคหน้าครับทุกท่านก็สรุปแล้วก็คือพลิกเลยพลิกโผเลยนะครับตอนแรกคิดว่าอีกคนนึงนะฮะคนที่ดูแลเกี่ยวกับเรื่องของวัคซีนจะได้เป็นนายกรัฐมนตรีแต่ว่าเปล่าเลยครับมาตีโค้งแซงกันรอบสุดท้ายบางคนถามมีผลกระทบอะไรไหมอย่างที่เราเห็นครับตลาดก็ไม่ได้มี reaction อะไรที่ เซอร์ไพรส์เท่าไหร่นะครับนักทุนก็ทราบผลกันไปเนี่ยตั้งแต่ในช่วงวัน 2 วันก่อนหน้านี้แล้วนะครับทีนี้เรามาดูการคอมเมนต์ของประธานเฟดในช่วงของคืนที่ผ่านมาหน่อยดีกว่าพอดีผมลืมเล่าให้นักทุนฟังนะครับแต่ก็ไม่ได้มีอะไรมากมายครับมาดูกันนายเจอโรม พาวเวลประธานธนาคารกลางของสหรัฐได้กล่าวในงานเสวนาซึ่งจัดขึ้นโดยธนาคารกลางสหภาพยุโรปนะครับเมื่อวานนี้ว่าการแก้ปัญหาความตึงเครียดระหว่างอัตราเงินเฟ้อที่อยู่ในระดับที่สูงและอัตราว่างงานเนี่ยยังคงเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนั้นเป็นปัญหาเร่งด่วนที่สุดที่เฟดกำลังเผชิญอยู่ในขณะนี้นี่ไม่ใช่สถานการณ์ที่เราเคยเผชิญมาเป็นเวลานานนะครับแต่ว่าเป็นสถานการณ์ที่ตึงเครียดระหว่าง2เป้าหมายหลักของเราก็คืออัตราเงินเฟ้อที่อยู่ในระดับสูงกว่าเป้าหมายในขณะที่ตลาดแรงงานยังคงซบเซานายพาเวลกล่าวนะครับโดยอ้างถึงเหตุการณ์ที่ชื่อว่า stagflation ที่เกิดขึ้นในทศวรรษที่ 1970 ซึ่งเป็นภาวะที่สหรัฐเผชิญกับอัตราการว่างงานที่สูงมากและก็ราคาสินค้าผู้บริโภคเนี่ยพุ่งขึ้นอย่างรวดเร็วในการประชุมเมื่อวันที่ 22 กันยายนที่ผ่านมาคณะกรรมการเฟดได้ปรับเพิ่มตัวเลขคาดการณ์อัตราเงินเฟ้อในปี 2564 ถึง 65 สู่ระดับ 4.2% และ 2.2% ตามลำดับ และก็ปรับเพิ่มตัวเลขคาดการณ์อัตราว่างงานในปี 64 นะครับขึ้นสู่ระดับ 4.8% นายพาเวลกล่าวว่าเฟดตั้งสมมติฐานว่าอัตราเงินเฟ้อจะชะลอตัวลงเองนะครับเมื่อเศรษฐกิจโลกกลับเข้าสู่ภาวะปกติหลังจากมีการเปิดเศรษฐกิจครับแต่เมื่อผู้เข้าร่วมเสวนาตั้งคำถามว่าอะไรคือสิ่งที่เขากังวลมากที่สุดในเวลานี้ซึ่งนายพาเวลได้กล่าวถึงความเป็นไปได้ที่2เป้าหมายหลักของเฟดจะเกิดการปะทะกันคือการสร้างเสถียรภาพด้านราคาผู้บริโภคและการผลักดันให้มีการจ้างงานอย่างเต็มศักยภาพซึ่งสถานการณ์ดังกล่าวอาจจะผลักดันให้เฟดจำเป็นต้องยอมละทิ้งเป้าหมายทั้งสองด้วยการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเพื่อสกัดเงินเฟ้อในช่วงเวลาที่เฟดยังคงสนับสนุนการขยายตัวด้านการจ้างงาน เห็นคำพูดอะไรไหมครับ ตัวนี้มันคือสาเหตุหนึ่งเลยล่ะที่ทำให้ Dollar Index เนี่ยมีการปรับตัวแข็งค่าและกดทองคำกับคู่สกุลเงินหลักทั้งหมดในช่วงของคืนที่ผ่านมาเลยนะครับ หลักๆก็เกี่ยวข้องกับในเรื่องของ taper แล้วก็มุมมองของอัตราดอกเบี้ยครับทุกท่าน ถือว่าเป็นอะไรที่น่าติดตามจริงๆครับ ท้ายที่สุดนี้ครับเรามาดูข่าวนี้กัน และเป็นข่าวที่ทำให้ตลาดเนี่ยเริ่มมีการฟื้นตัว สภาผู้แทนราษฎรสหรัฐมีมติด้วยคะแนนเสียงนะครับ 219 ต่อ 212 ผ่านร่างกฎหมายระงับเพดานหนี้ของรัฐบาลสหรัฐ เพื่อหลีกเลี่ยงไม่ให้สหรัฐเผชิญกับการผิดนัดชำระหนี้เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ อย่างไรก็ดีครับ คาดว่าร่างกฎหมายดังกล่าวจะถูกขัดขวางจากสมาชิกพรรครีพับลิกันในวุฒิสภา โดยที่ผ่านมานั้นพรรครีพับลิกันก็ได้ขัดขวางความพยายามของคณะบริหารของประธานาธิบดีโจไบเดนที่ต้องการจะเพิ่มเพดานหนี้และพยายามเปิดโปงเจตนารมณ์ของพรรคเดโมแครตที่ต้องการเพิ่มงบประมาณการลงทุนในโครงการด้านสังคมและนโยบายโลกร้อนนะครับทุกท่าน รายงานดังกล่าวมีการระบุนะครับว่าในการโหวตร่างกฎหมายระงับเพดานหนี้เมื่อวานนี้นะครับก็คือวันที่ 29 กันยายนเนี่ยสมาชิกพรรคเดโมแครตเกือบทุกคนเลยได้โหวตสนับสนุนร่างกฎหมายดังกล่าว ยกเว้นนายจาเรตโกลเด้นนะครับสสจากรัฐเมน และก็นางเคิร์ตแซดเดอร์นะครับสสจากรัฐโอเรกอนที่คัดค้าน ส่วนสมาชิกพรรครีพับลิกันโหวตสนับสนุนกันเกือบจะทุกคนเลย ยกเว้นนายอดัมคินซิงเกอร์สสจากรัฐอิลลินอยส์ครับทุกท่านก่อนหน้านี้นายเจเน็ต เยเลนรัฐมนตรีกระทรวงการคลังก็ได้มีการส่งจดหมายถึงนางแนนซี่เพโลซีนะครับประธานสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐ โดยมีการระบุใจความว่าสภาคองเกรสเนี่ยมีเวลาไม่ถึง 3 สัปดาห์ในการพิจารณาเรื่องดังกล่าวนะครับเพื่อหลีกเลี่ยงหายนะที่อาจจะเกิดขึ้น ตรงนี้ถือว่าเป็นอะไรที่ต้องจับตาดูครับทุกท่าน เพราะว่าเหมือนจะมีข่าวดีในสสก็คือสภาด้านล่าง แต่เรื่องก็ต้องถูกส่งไปที่สวสภาด้านบนอาจจะถูกปัดตกลงมาเมื่อไหร่ก็ได้คืนนี้เดี๋ยวจะมีการโหวตอีกรอบหนึ่งครับแล้วพบกันใหม่ครับนักลงทุนสวัสดีครับ